สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับคุณครูแอร์นะคะคุณครูแอร์จะมาสอนเด็กๆในหน่วยการเรียนรู้ยานพาหนะระดับชั้นอนุบาลปีที่สามค่ะให้เด็กพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ยานพาหนะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับยานพาหนะนะคะคุณครูแอร์มีปริศนาคำทายเกี่ยวกับยานพาหนะ มาให้เด็กทายด้วยนะคะถ้าเด็กพร้อมแล้วเราไปทายคำปริศนากันเลยค่ะ อะไรเอ่ยฉันมีปีกใหญ่บินไปบินมาลอยอยู่บนฟ้าทายสิฉันคือใคร เครื่องบิน อะไรเอ่ย โลดแล่นอยู่ในแม่น้ำลำคลองและท้องทะเล เรือเก่งมากค่ะ อะไรเอ่ยคนรอขึ้นกันทุกวันตามสายยืนรอที่ป้ายทายสิฉันคือใคร รถประจำทางเก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ เกี่ยวกับยานพาหนะกันนะคะเด็กๆรู้ไหมคะว่ายานพาหนะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ยานพาหนะทางบก มีรถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถจักรยาน รถไฟ รถบัส รถตู้ รถสามล้อ เรียกว่ายานพาหนะทางบกค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ เกี่ยวกับยานพาหนะทางน้ำนะคะ ยานพาหนะทางน้ำก็จะมี เรือ เรือพาย เรือใบ ยานพาหนะทางน้ำ ก็จะมี แพไม้ไผ่ เจ็ตสกี เรือดำน้ำ เรียกว่ายานพาหนะทางน้ำนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นยานพาหนะทาง อากาศเก่งมากค่ะเด็กๆนะยานพาหนะทางอากาศก็จะมี บอลลูน เครื่องบิน จรวด ยานอวกาศ ต่อมานะคะก็จะมี เฮลิคอปเตอร์ เครื่องบินร่อน ยาน รบ จะอยู่ในยานพาหนะทางอากาศค่ะ
คุณครูเอจะพาเด็กไปเรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติ ตามกฎจราจรนะคะ เรามาเลยนะคะคือการข้ามถนนทางม้าลาย ให้เด็กเห็นสัญลักษณ์ ไฟแดง ให้เด็กหยุดรอนะคะ ถ้าเห็นสัญลักษณ์ไฟเขียว ข้ามได้เลยค่ะ
วิธีการปฏิบัติตนเมื่อขับขี่รถยนต์ หนึ่งเลย ไม่ยื่นตัวและมือออกมานอกรถค่ะ สอง คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง ก่อนออกเดินทางค่ะ ขับขี่จักรยาน เด็กๆควรสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งด้วยนะคะ ขับขี่รถจักรยานยนต์ สวมหมวกกันน็อกทุกครั้งก่อนออกเดินทางด้วยค่ะ วิธี ปฏิบัติเมื่อขับขี่ ให้เด็กเห็น สัญลักษณ์ ไฟจราจร สีแดงเด็กๆควรทำอย่างไรคะ อ่าหยุดทันที ให้เด็กเห็นสัญลักษณ์ไฟจราจรสีเหลือง เด็กๆควรทำอย่างไรคะ รอ เด็กๆเห็นไฟสัญลักษณ์จราจรสีเขียว เด็กๆควรทำอย่างไรคะ ไป เก่งมากค่ะเด็กๆ การปฏิบัติตัวเมื่อข้ามถนนนะคะ
เด็กๆควรทำอย่างไรบอกครูแอร์ได้ไหมคะ อ่า ข้ามตรงสะพานลอย ข้ามตรงทางม้าลาย เก่งมากค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับยานพาหนะไปแล้ว เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะ ยานพาหนะมีทั้งหมดสามแบบ หนึ่ง ยานพาหนะทางบก สอง ยานพาหนะทางน้ำ สาม ยานพาหนะทางอากาศค่ะ คุณครูแอร์มีเกมมาให้เด็กเล่นด้วยนะคะ มีชื่อเกมว่า หารูปภาพตามคำใบ้หมวดยานพาหนะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
ข้อหนึ่ง แล่นได้ในน้ำ ขอไข่ถูกต้องค่ะ ข้อสอง แล่นได้ต้องใช้น้ำมันเติม กอไก่ถูกต้องค่ะ ข้อสาม ใช้ในการทำสงคราม คอควายถูกต้องค่ะ ข้อสี่ ใช้สำหรับไล่จับผู้ร้าย ขอไข่ถูกต้องค่ะ ข้อห้า บินได้ในอากาศ กอไก่ถูกต้องค่ะ ข้อหก ใช้สำหรับเก็บขยะ ขอไข่ถูกต้องค่ะ ข้อเจ็ด แล่นได้ไม่ต้องใช้น้ำมัน ขอไข่ถูกต้องค่ะ ข้อแปด ข้อสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ ใช้สำหรับส่งไปยานอวกาศ คอควายถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับยานพาหนะไปแล้ว วันนี้คุณครูแอร์ก็หมดเวลาแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย